โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยจะมาสปอยอนิเมะเรื่องปรมาจารย์การต่อสู้นะครับวันนี้ก็จะเป็นตอนที่183ถึงตอนที่190นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปเชิญรับชมรับฟังคลิปกันได้เลยตอนที่183หลังจากที่องค์ชายตัวเต็ง1ใน3ถูกส่งตัวออกมาจากห้องหินดำพวกเขานั้นก็ต่างกันตกใจเป็นอย่างมากเพราะเด็กฉินเฉินคนนี้ยังไม่ออกมาเลยจึงทำให้ทุกคนก็ต่างพากันตกใจและก็คิดว่าทำไมไอเด็กฉินเฉินมันยังไม่ออกมาจากที่นี่มันเป็นไปได้ยังไงกันเพราะเนื่องด้วยที่พระเอกนั้นมีพลังที่อ่อนแอมากที่สุดที่เข้าร่วมกฎทดสอบนี้แล้วแต่ทำไมถึงยังสามารถทนทานไปถึงระดับ8ได้มันเป็นเรื่องที่หายากได้มากๆแสดงว่าห้องหินนี้มันต้องผิดปกติไปอย่างแน่นอนโดยพระเอกที่พยายามดูดซับและก็ทำการผ่านทดสอบนี้ไปให้ได้ท้ายที่สุดแล้วเขานั้นก็สามารถมาถึงที่ระดับ8จนได้แล้วและเขานั้นก็ยังไม่คิดที่ยอมแค่นี้เพราะว่าจะต้องไปที่ระดับ9ต่อให้ได้พระเอกจึงพยายามควบคุมและก็ดูดซับมันเข้าไปจนพระเอกนั้นก็สามารถผ่านเข้ามาสู่ระดับ9จนได้ซึ่งมันก็เป็นระดับสุดท้ายของห้องหินดำแห่งนี้แล้วและที่สุดแล้วพระเอกก็ถูกส่งตัวออกมาจึงทำให้ทุกคนที่ได้เห็นพวกเขานั้นก็คิดว่าห้องหินดำของพระเอกนั้นมันต้องมีข้อผิดพลาดอย่างแน่นอนและเมื่อผลประกาศออกมารับรองว่าไอเด็กฉินเฉินคนนี้จะต้องถูกคัดออกไปเป็นแน่แต่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเขาคิดเลยเพราะพวกเขานั้นก็ได้ยินจากเจ้าสนามว่าผลทดสอบในครั้งนี้มีคนผ่านเข้ารอบไปได้ถึง398 คนและคนที่ทำคะแนนได้ดีที่สุดก็คือเด็กฉินเฉินสามารถบรรลุไปถึงระดับ9ของศิลปะการต่อสู้ได้มันจึงทำให้คนอื่นที่ได้ยินคำตัดสินนี้พวกเขานั้นก็ต่างพากันคัดค้านเพราะเด็กฉินเฉินมันต้องมีอะไรผิดปกติไปเป็นแน่ในห้องหินดำของพวกเขาจะต้องตัดสิทธิ์เด็กคนนี้ออกไปมันไม่ยุติธรรมแล้วซึ่งมันก็ทำให้เจ้าสนามที่ได้ยินเขานั้นก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากและก็ได้ส่งทั้ง3คนนี้ออกไปจากการประลองนี้ในทันทีซึ่งมันก็ทำให้เขานั้นก็ได้บอกแก่ทุกคนว่าห้องหินดำของพวกเขารวมถึงบททดสอบทั้งหมดมันไม่มีข้อผิดพลาดอย่างแน่นอนพวกเจ้าอย่ามาพูดพล่อยๆแบบนี้รับรองว่าพวกเจ้าน่ะจะถูกตัดสิทธิ์ออกไปอย่างแน่นอนมันจึงทำให้ทุกคนก็ถึงกับเงียบกันไปเลยและไม่กล้าพูดในเรื่องราวและก็สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นแต่พวกเขานั้นก็ยังคิดว่าพระเอกนั้นมันต้องโกงแน่ๆและเมื่อการทดสอบแรกมันได้จบลงไปการทดสอบที่2มันก็ได้เริ่มขึ้นในทันทีซึ่งการทดสอบนี้มันก็เป็นการทดสอบตั้งแรงกดดันใครที่สามารถยืนหยัดได้ถึง1ชั่วโมงได้ก็จะผ่านการทดสอบไปได้ในทันทีและเมื่อการทดสอบมันได้เริ่มขึ้นแรงกดดันอมหาศาลมันก็ได้ถูกส่งมายังทุกคนที่ผ่านการทดสอบแรกมาได้ซึ่งแรงกดดันอันนี้มันก็ทำให้คนที่ไม่สามารถรับแรงกระทำนี้ได้พวกเขานั้นก็ถูกส่งตัวออกไปเรื่ เรื่อยๆแต่ทุกคนในอาณาจักรอื่นๆพวกเขานั้นก็ต่างพากันจับจ้องมาที่พระเอกเพียงเพราะคนเดียวเพราะพวกเขานั้นคิดว่ารอบแรกไอเด็กฉินเฉินมันโชคดีและรอบนี้แหละมันจะต้องถูกส่งตัวออกไปก่อนเพื่อนอย่างแน่นอนแต่มันก็ได้เป็นอย่างที่พวกเขาคิดเลยเพราะพระเอกนั้นก็ยังสามารถยืนหยัดทนทานมันได้แต่มันก็เป็นพวกเขาเองที่ถูกคัดตัวออกไปและก็ไม่ผ่านการทดสอบนี้ซึ่งทุกคนก็ได้ถูกคัดตัวออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรียกได้เลยว่ารอบนี้ถูกคัดตัวออกไปมากมายมหาศาลเลยก็ว่าได้มีเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่ผ่านการทดสอบนี้และเมื่อเวลาไม่ได้ผ่านล่วงเลยไป1 ชั่วโมงคนอื่นก็ได้ถูกส่งตัวออกไปซึ่งมันก็ทำให้มีอาณาจักรต้าฉีทั้งหมดก็สามารถผ่านการทดสอบนี้ไปได้ทุกคนเลยเหลือเพียงแค่4 คนก็คือพระเอกและก็องค์ชายจากอาณาจักรใหญ่ทั้ง3ที่ยังยืนหยัดและก็ทนทานการต้านทานนี้ไว้ได้อีกเหมือนกันแต่เมื่อเวลามันผ่านไปไม่นานองค์ชายทั้ง3ก็ถูกส่งตัวออกมาจากแรงกดดันในที่สุดแต่ทว่าพวกเขานั้นก็ได้ผ่านการทดสอบไปเหมือนกันซึ่งมันก็ทำให้พวกเขาที่ได้มองกลับไปก็ตามก็ตกใจเหวอแดกกันเลยก็ว่าได้เพราะทำไมไอเด็กฉินเฉินมันจังสามารถยืนหยัดทนทานได้นานขนาดนี้มันเป็นไปได้ยังไงกันแต่ทว่าพวกเขาทั้ง3ก็ไม่ได้มีความกังวลแต่อย่างใดเพราะถึงแม้พระเอกนั้นจะสามารถยืนหยัดทนการทดสอบได้เป็นอันดับหนึ่งก็ตามแต่เมื่อการทดสอบการประลองมาถึงแล้วยังไงพวกเขาจะต้องสามารถเอาชนะได้อยู่ดีพวกเขานั้นจึงไม่ได้คิดอะไรกับพระเอกมากนักทำได้เพียงแค่คอยเฝ้ามองพระเอกอยู่ห่างเท่านั้นหลังจากที่พระเอกนั้นพยายามดูดซับพลังมาเป็นระยะเวลานานแสนนานเขานั้นก็สามารถบรรลุขั้นสุดยอดสามารถทะลุพลังวิญญาณระดับอมตะระดับ2ไปได้แล้วถ้าเกิดว่าเขานั้นสามารถไปถึงระดับ9ได้รับรองจะไม่มีใครสามารถทำอะไรเขาได้อย่างแน่นอนซึ่งมันก็เป็นอนาคตที่พระเอกนั้นคิดเอาไว้เท่านั้นมันจึงทำให้ความแข็งแกร่งทางกายภาพของพระเอกในตอนนี้ถึงจะสามารถบรรลุพลังวิญญาณอมตะไปถึงระดับ2แต่พลังกายของเขามันก็เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมถึง 50% เลยก็ว่าได้และเมื่อการทดสอบที่2มันได้จบลงไปแล้วมันก็มีแสงพลังฟื้นฟูส่งมายังให้ทุกคนฟื้นฟูร่างกายของพวกเขากลับมาเป็นปกติได้เพื่อรวมการทดสอบในรอบสุดท้ายนั่นเองโดยการทดสอบในรอบที่3มันจะเป็นการทิ้งรอยไว้บนศิลาจารึกถ้าเกิดว่าใครนั้นสามารถโจมตีศิลาจารึกชิ้นนี้และก็สามารถทำรอยได้เกิน10 เมตรขึ้นไปคนนั้นจะผ่านการทดสอบนี้ไปเลยมันจึงทำให้ทุกคนก็ต่างพากันคิดว่าการทดสอบนี้มันจะง่ายเกินไปไหมเพียงแค่ระยะเวลา10 เมตรก็สามารถทำได้หมดทุกคนนั่นแหละแต่มันก็ยังมีพระเอกก็ยังคิดว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนเพราะเนื่องด้วยระยะทาง10 เมตรของศิลาจารึกนี้มันทำได้ยากแน่เพราะเนื่องด้วยยิ่งความสูงเท่าไหร่มันก็จะยิ่งมีแรงกดดันมหาศาลกดดันทุกคนเอาไว้ และการที่ทิ้งรอยไว้บนศิลาจารึกแผ่นนี้มันก็เป็นเรื่องที่สามารถทำได้ยากแน่เพราะเนื่องด้วยศิลาจารึกนี้ปรากฏขึ้นมาทั้ง19ครั้งแล้วมันแทบที่จะไม่มีร่องรอยเลยแสดงว่ามันไม่มีใครสามารถผ่านการทดสอบนี้ได้นั่นเองโดยมันก็เป็นไปตามที่พระเอกคิดเอาไว้เพราะคนที่ถูกส่งตัวออกไปรวมบททดสอบก่อนมันทำให้พวกเขานั้นที่พยายามที่พุ่งขึ้นไปยังจุดสูงสุดมันจึงทำให้พวกเขาก็ถูกกดลงมายังไม่ทำการโจมตีเข้าไปในศิลาจารึกเลยแต่ก็ถูกกดตัวส่งลงมาออกจากการประลองนี้ไปแล้วจึงทำให้ผู้คนส่วนมากถึงพวกเขานั้นจะมีพลังระดับชวนกันหมดแล้วแต่เนื่องด้วยที่พวกเขานั้นไม่มีความรู้และก็ความหยิ่งผยองเกินไปจึงทำให้ไม่ผ่านการทดสอบนี้เลยหลังจากที่มาถึงตาของคนในอาณาจักรต้าฉีพระเอกก็ได้บอกเทคนิคลับให้แก่ทุกคนได้รู้ว่าการที่จะทำการผ่านการทดสอบนี้ได้ไม่จำเป็นต้องปีนขึ้นไปยังจุดสูงสุดขอเพียงแค่ผ่านไป10 เมตรเท่านั้นและก็ใช้พลังสุดแข็งแกร่งที่พวกเขามีทำการโจมตีไปที่ศิลาจารึกนั้นรับรองว่าทุกคนจะสามารถผ่านการทดสอบนี้ไปได้อย่างแน่นอนมันจึงทำให้คนจากอาณาจักรอื่นๆที่ได้เห็นพระเอกนั้นพยายามที่สอนเทคนิคบอกแก่คนอื่นๆทั้งที่ตัวเองมีระดับพลังที่น้อยกว่าพวกเขาแท้ๆพวกเขานั้นจึงต่างพากันขำกันเกิดขึ้นที่ไอเด็กคนนี้มันช่างไร้เดียงสายิ่งนักทำตัวน่าตลกสิ้นดีแต่พระเอกรวมถึงคนอื่นพวกเขานั้นก็ไม่ได้สนใจก่อนที่พวกเขาจะเริ่มการทดสอบไปโดยคนแรกของอาณาจักรตาฉีก็เป็นองค์ชายสีเขานั้นที่ได้ยินเทคนิคของพระเอกมาเขานั้นก็ได้เริ่มทำตามที่พระเอกบอกไปและเพียงแค่เขานั้นผ่านระยะเวลา10 เมตรมาได้เขาก็ได้เริ่มโจมตีเข้าไปที่ศิลาจารึกในทันทีและก็สามารถผ่านการทดสอบนี้ไปได้ในที่สุดทิ้งรอยบนศิลาจารึกนี้ไว้ได้โดยคนอื่นๆพวกเขาก็ได้ทำตามสิ่งที่พระเอกบอกเหมือนกันและท้ายที่สุดแล้วคนจากอาณาจักรตาฉีรวมถึงคนจากอาณาจักรเจ้าก็คือองค์หญิงเฉียนนั่นเองพวกเขาก็สามารถผ่านการทดสอบนี้ไปได้ทั้งหมดเหมือนกันเหลือเพียงแค่พระเอกเท่านั้นที่ยังไม่ได้เข้าร่วมการทดสอบในครั้งนี้แต่มันก็ยังมีคนที่ไม่ค่อยชอบขี้หน้าพระเอกมากๆพวกเขานั้นก็ยังคิดว่าถึงคนอื่นจะสามารถผ่านไปได้มันก็สมเหตุสมผลแล้วแต่จะเป็นไอเด็กชินเชิญนี้แล้วล่ะก็รับรองมันไม่สามารถผ่านการทดสอบนี้ไปได้อย่างแน่นอนและเมื่อการทดสอบมันได้เริ่มขึ้นไปเรื่อยๆมันก็มีคนที่ผ่านเข้าไปได้และก็คนที่ตกรอบไปเหมือนกันจนท้ายที่สุดแล้วก็มาถึงคนที่ตั้งตารอคอยก็คือบททดสอบขององค์ชายทั้ง3จากอาณาจักรใหญ่ก็คือองค์ชายเล่งอยู่เรื่องด้วยความสามารถของเขาที่มีความสามารถที่อยู่ในระดับที่แบบว่าเก่งแล้วอยู่ในระดับชวนขั้นกลางเขานั้นจึงสามารถเข้าโจมตีศิลาจารึกนี้ได้ถึง62 เมตรทิ้งรอยไว้ได้สูงที่สุดแล้วในตอนนี้จึงสามารถผ่านเข้าไปในรอบถัดไปอย่างสบายหลังจากที่องค์ชายเล็กอยู่ ผ่านการทดสอบไป องค์ชายคนที่สองก็ได้เริ่มการทดสอบเหมือนกัน ซึ่งองค์ชายท่านนี้ก็มีนามว่าองค์ชายหลิว โดยเขาที่มีพลังที่อยู่ในระดับขั้นชวนตอนกลาง เขานั้นจึงสามารถทำการโจมตีศิลาจารึกนี้ได้อย่างสบาย และก็มีความสูงที่อยู่ในระดับ 63 เมตรอีกด้วย ก็คือแบบว่าเลยองค์ชายเล่งอยู่ไป1ขั้นก็ว่าได้ และหลังจากนั้นองค์ชายองค์สุดท้ายก็มาถึง ซึ่งองค์ชายคนนี้ก็มีนามว่าองค์ชายดิชิน ก็เป็นองค์ชายที่แบบว่ามีชื่อเสียงเรียงนามและก็เป็นใหญ่ที่สุดในนี้เลยก็ว่าได้ ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบระดับพลังแล้ว องค์ชายดิกชินจะมีความสามารถที่เก่งกว่าองค์ชายทั้งสองไปเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น จึงทำให้การทดสอบของเขาในครั้งนี้ เขาก็สามารถทิ้งตาประทับทิ้งรอยไว้บนศิลาจารึกได้ถึง 64 เมตร ต่างกันเพียงแค่ 1-2 เมตรเท่านั้น เรียกกันเลยว่าสูสีคู่ขี้กันไปเลย ถ้าเกิดว่าในเรื่องการประลองแล้วล่ะก็จะเป็นคู่ปรับได้เป็นแน่ และเมื่อองค์ชายทั้ง 3 ได้การทำการทดสอบไปแล้ว คนสุดท้ายก็มาถึงคนที่ทุกคนต่างตั้งตารอคอย ว่าไอเด็กคนนี้มันจะสามารถผ่านการทดสอบไปได้ไหม แต่พวกเขานั้นก็ยังคิดว่าพระเอกก็คงโชคดีเท่านั้นในการทดสอบก่อนๆ แต่การทดสอบนี้มันเป็นของจริงไม่สามารถผ่านไปได้แน่นอน แต่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเขาคิดอีกเหมือนเดิม เพราะหลังจากที่พระเอกได้เริ่มการทดสอบเข้าไปแล้ว เขานั้นก็ได้กระโดดขึ้นไปได้อย่างรวดเร็ว จนทำให้ทุกคนนั้นแทบที่จะมองไม่ทันกันเลยก็ว่าได้ ซึ่งพระเอกนั้นก็คิดที่ไปยังจุดสูงสุดของศิลาแผ่นนี้ เพื่อให้ได้รู้ว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ที่นี่กันแน่ แต่เมื่อพระเอกนั้นบินขึ้นมาจนเกือบที่ถึงยอดปลายแล้ว ทันใดนั้นพลังจิตของเขาก็ได้ถูกครอบงำไป และก็ได้ปรากฏชายหญิงคู่หนึ่งที่จ้องมองเขาอยู่ในตอนนี้ แต่สุดท้ายพระเอกก็ได้หมดสติร่วงตกลงไป แต่มันก็ยังดีที่พระเอกยังสามารถฟื้นสติขึ้นมาได้ และก็ทำการโจมตีไปที่ศิลาจารึก และก็ทิ้งรอยไว้ได้ในที่สุดสู่ในความสูงถึง 98 กันเลยก็ว่าได้ มันก็มีความสูงที่มากที่สุดแล้วในตอนนี้ มากที่สุดในประวัติศาสตร์ ที่มีแผ่นศิลาจารึกนี้ปรากฏขึ้นมาอีกด้วยทั้งหมด 19 ครั้ง จึงทำให้ทุกคนก็ต่างพากันอึ้งเวิร์ดแดกกันไปเลย ว่าไอเด็กคนนี้มันเป็นใครกันแน่ สามารถทำได้ยังไงกัน เหลือเชื่อมาก และเมื่อการทดสอบสุดท้ายมันได้จบลงไปแล้ว พระเอกก็ได้อันดับหนึ่งในการทดสอบของทั้ง 3 โดยท่านเจ้าสนามก็ได้มอบรางวัลให้แก่ทุกคนไป มันก็คือแสงสวรรค์ที่สามารถทำให้พวกเขานั้นได้เพิ่มพลังในการต่อสู้ และก็พลังความสามารถดูดซับพลังได้มากกว่าปกติอีกด้วย โดยพระเอกที่ได้อันดับหนึ่งเขานั้นก็ได้พลังที่มีความสามารถมากกว่าคนอื่น มันก็เป็นพลังแสงสวรรค์สีทองที่ดูดซับได้มากกว่าคนอื่นถึง 20 เท่ากันเลยก็ว่าได้ หลังจากที่ทุกคนได้ทำการดูดซับพลังกันไป พวกเขาก็มีความสามารถที่เพิ่มขึ้นมาอย่างมากแถมหลังจากที่พระเอกนั้นได้แสงสว่างสีทองมาเขานั้นก็ได้เริ่มดูดซับพลังไปในทันทีโดยพระเอกได้ทำการรวบรวมเข้ากับพลังร่างกายของเขาให้มันแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น20 เท่าและก็พลังจิตของเขาให้มันแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น20 เท่าจนพลังจิตของเขาไปถึงระดับ5แล้วอีกด้วยรวมถึงพลังสายเลือดของพระเอกก็ทำการดูดซับมันเข้าไปอีกเหมือนกันมีเพียงแค่พลังของระดับพลังที่พระเอกนั้นไม่ได้ทำการฝึกฝนเพราะเขานั้นคิดว่าระดับพลังนั้นไม่ได้มีความหมายอะไรมากขนาดนั้นถ้าเกิดว่าฝึกศิลปะการต่อสู้และก็พละกำลังภายในต่างๆรับรองว่าจะสามารถแข็งแกร่งมากกว่าทุกคนเป็นแน่เรียกได้เลยว่าในตอนนี้พระเอกมีความสามารถที่แข็งแกร่งที่สุดในทุกคนที่เข้าร่วมการทดสอบแล้วไม่มีใครสามารถเทียบค่าได้อย่างแน่นอนโดยหลังจากที่การดูดซับพลังมันได้จบลงไปคนอื่นๆพวกเขาก็สามารถบรรลุไปถึงระดับส่วนกลางกันหมดแล้วมีเพียงแค่พระเอกนั้นที่ยังไม่สามารถบรรลุไปถึงระดับกลางได้เลยพระเอกอยู่เพียงแค่ขั้นต้นจึงทำให้คนอื่นพวกเขานั้นก็ตามกันเสียใจแทนพระเอกที่ได้พลังแสงสีทองที่มีความสามารถดูดซับพลังได้ถึง20 เท่าถ้าเกิดว่าเป็นพวกเขาแล้วล่ะก็อาจจะไปถึงระดับชวนตอนปลายกันได้เลยซึ่งพระเอกนั้นก็ไม่ได้ทำอย่างที่พวกเขาคิดเพราะเจตจำนงของเขาคือการฝึกศิลปะการต่อสู้พลังจิตพลังกายให้เพิ่มขึ้นมากกว่าคนอื่นจึงทำให้พวกเขาก็ไม่รู้ถึงเจตจำนงของพระเอกจึงทำได้เพียงแค่เสียดายเท่านั้นแต่พระเอกก็ไม่ได้คิดอะไรมากเหมือนกันและก็ไม่ได้สนใจอะไรด้วยเหมือนเคยและ3บทการทดสอบไม่ถูกคัดเลือกกันไปแล้วการทดสอบการประลองมันก็ได้มาถึงจนได้ซึ่งการประลองในครั้งนี้มันก็มีคนผ่านเข้ารอบมาถึง96 คนและการทดสอบมันก็คือการประลองคู่ต่อคู่ใครที่สามารถเอาชนะได้ก็จะผ่านเข้าไปสู่ในรอบต่อไปเรื่อยจับคู่ต่อสู้กันไปเรื่อยๆจนกว่าจะเหลือเพียงแค่คนสุดท้ายนั่นเองซึ่งคนแรกที่ได้ถูกส่งตัวออกไปมันก็คือพระเอกของเราและก็ได้ต่อสู้กับคู่หูเก่าของเขาคู่อริเก่าเลยก็ว่าได้ก็คือองค์ชายหลีคุนหยุนที่คิดที่อยากจะจัดการพระเอกมานานแล้วโดยเขาที่ได้เห็นพระเอกก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากและก็คิดว่าไอเด็กชินเฉินวันนี้แกน่าจะต้องตายด้วยน้ำมือของข้าตอนที่เขานั้นจะไม่รีรออะไรพุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปในทันทีด้วยทุกกระบวนท่าของเขาที่มีจากนิกายลิวเซียนของเขาแต่ทุกการโจมตีของเขาก็ไม่สามารถที่ทำอะไรพระเอกได้เลยแม้แต่น้อยถูกการโจมตีธรรมดาของพระเอกเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นก็สามารถโจมตีจัดการองค์ชายหลีคุนหยุนลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงได้แล้วแทบที่จะไม่ได้ออกแรงอะไรเลยแม้แต่น้อยจึงทำให้พระเอกก็ได้รับชัยชนะในการประลองในรอบแรกไปจบในตอนที่190นะครับก็กำลังจะสนุกเมามันกันทีเดียวนะฮะและก็จะมาชมกันในตอนต่อไปในวันพรุ่งนี้ละกันนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ